เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วง Auto Trend Auto Design by อาจารย์เอครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สตูดิโอนะคะ Royal Motor นั่นเองค่ะ
อ่าฮะอาจารย์ครับถามนิดนึงในฐานะที่เป็นคนที่สอนออกแบบ
ครับ
ค่ะ
เรานอกจากออกแบบรถแล้วเรามีออกแบบฟิล์มไหมฮะ
คือตัดขนาด
มี
มีมีไหม
อย่างเงี้ยค่ะมีด้วย
มี
ว่ามันเกี่ยวกับรถไง
ใช่คือ คือเอา
เออ
เอาไหนๆเราจะพูดเรื่องรถแล้ว
นะครับ
นะ คงต้องเกี่ยวข้องกับฟิล์มแน่นอน
ใช
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าจุดศูนย์สูตร
่ อ่ะ
พอที่จะเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่รับแสงจากพระอาทิตย์ได้แรงที่สุดเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลย
จะสังเกตไหมว่าโครงสร้างของประเทศเราเนี่ยจะมีธุรกิจตอนนี้ธุรกิจใหม่ก็คือโซลาร์เซลล์
ครับ อ่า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 
อ่าเป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์เลย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็คือผลิตกระแสไฟฟ้า
ตามบ้านเดี๋ยวนี้ก็มีติดกันแล้วโซลาร์เซลล์ติดหลังคา
ตามบ้านใช่ใช่นะครับฉะนั้น
อืม
บ้านไว้
เนี่ยความเข้มของแสง ยู วี เนี่ยจะเป็นความเข้มที่เข้มที่เกือบจะที่สุดของโลก
โซนบ้านเรา
โซนบ้านเราโซนประเทศเรา
โอ้โหแม่
ถึงว่า
นะครับฉะนั้น
เจ้า
ร้อนมาก
เนี่ย ตัว ยู วี เนี่ยมีมากก็ดีไอ้โทษทีมี
มีมากดีไหม
ไม่ดี
มีมากไม่ดี
มีมากไม่ดี
ใช่ดิ
มีมากไม่ดี
นะครับถ้ามีมากก็จะมีผลทำให้เกิดมะเร็ง
ค่ะ
มะเร็งผิวหนัง
นะครับผิวหนังผิวหนังนะครับก็จริงๆมีหลายสาเหตุนะครับแต่ว่าหลักๆในส่วนนี้เนี่ย
อืม
ยู วี มันก็จะเป็นรังสีประเภทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์นะครับของ
อืม
อืม
ของของของผิวหนังของเรา
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยแต่ว่าลักษณะของการใช้รถต่างๆพวกนี้เราสังเกตไหมว่าเรานับชั่วโมงเนี่ยต่อวันเนี่ยเราอยู่บนรถเนี่ยประมาณวันละประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอเวอเรส ชั่วโมงเลยเฉลี่ยนะครับเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน
เฉลี่ยใช่ไหมฮะ ครับ
อืม
จากที่ทำงานกลับบ้านนะครับ
แต่ผมว่าในกรุงเทพเกินนะ
น่าจะมากกว่าหนึ่งชั่ว
เกิน
<laughs> เกินแน่ๆในกรุงเทพเกินแน่
โมง
นะครับฉะนั้นเนี่ยธุรกิจฟิล์ม
ๆครับ
นะก็เลยเกิดขึ้นมานะเวลาเราติดรถเออเวลาเราซื้อรถปุ๊บก็ต้องติดฟิล์มด้วยแต่ฟิล์มเนี่ยก็มีหลายประเภทนะครับมีหลายยี่ห้อด้วย
อ่า มีหลายยี่ห้ออีกหลายประเทศหลายประเภทอีก
ใช่ตอนนี้เรามาแบ่งสองหมวดหลักๆก่อนนะเป็น
ครับ
ค่ะ
ฟิล์มที่เอาไว้ป้องกันนะครับแสงหรืออุณหภูมิความร้อน
อือฮึ
นะจากข้างนอกเข้ามาด้านใน
อืม
อือฮึ
นะสิ่งแรกเลยเวลาเราติดฟิล์มปุ๊บต้องลดอุณหภูมิ
ครับ
นะจากจากภายนอกสู่ภายในแอร์ได้ทำงานน้อยลงนะครับฉะนั้นฟิล์ม
ใช่
อ๋อ
ประเภทนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเกรดแล้วแต่
อืม
นะครับตอนนี้ฟิล์มบางฟิล์มเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนสาวๆก็คงน้องด้าคงจะเข้าใจก็คือเป็น
อ๋อ
ยังไงยังไง
ครีม เรียกว่าเป็น sunblock
อ๋
ฟิล์มมี
นะ
อ
sunblock หรือเราเอา sunblock ไปทาไว้
ลักษณะคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันตัวฟิล์มเนี่ยก็จะเคลือบตัวเคมีบางตัวนะครับ
<laughs> ครับ
อืม
ไม่ปล่อยให้ตัวรังสีที่เป็นความร้อนเนี่ยผ่านชั้นฟิล์มลงไป
อื
ในบริเวณห้องโดยสารอีกอันหนึ่งเราจะเรียกว่าฉาบประหลอด
ม อ่าอ่า
ถ้าใน sunblock สาวๆใช้เราเรียกว่าไทเทเนียมเป็นเม็ดไทเทเนียมเป็นเม็ดกึ่งๆประหลอดตัวนี้เวลาเรา
ครับ
อืม
เคลือบติดผิวปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะท้อนนะครับความร้อนหรือความแสงตรงนี้สะท้อนออกไป
ค่ะ
อื
นะฮะไม่ให้ลงไปในผิวหนัง
ม ครับ
เกิด burn หรือไหม้นะครับซึ่งธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเคมีแต่ว่าในธุรกิจรถยนต์เนี่ยจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราป้องกันตัวรังสีกับความร้อนเข้ามาในรถ
อืม
อ
มากกว่า
อื
ื
นะนี่เป็นประมาณ
ม
มค่ะ
นี้ซึ่งตัวตัวฟิล์มมันก็จะเป็นหลักๆอยู่ประมาณนี้
ครับ
และฟิล์มอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความสวยงาม
อ่า
อ๋อเออใช่ต้อง
ยัง
ถูกไหม
สวยด้วยต้องสวยด้วย
อ่าถ้ารถสีขาวหรือสีสว่างคุณจะติดฟิล์มสีอะไร
ครับ
ไม่ใช่ฟิล์มมีหลายสีด้วย
ผมติดฟิล์มประหลอดสีทองเลยครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นรถสีเข้มเราควรจะติดฟิล์มสีอะไร
รถสีเข้ม ติดฟิล์มดำครับจะได้เหมือน
ติดฟิล์มด
อ่าใช่ไหมอ่าเนี่ยลักษณะก็คือก็จะมีเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการใช้ใช้ความชอบนะเข้ามาเข้ามาเข้ามาช่วย
กันรถ ครับ อืม
คือลักษณะของอุตสาหกรรมฟิล์มบ้านเราเนี่ยติดรถยนต์เนี่ยก็จะมีลักษณะทางวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ได้นะนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขากำลัง
ครับ อือ
concern ว่าเอ๊ะฟิล์มมีหลายประเภท ถ้าสมมติเราก็มาจัดระเบียบซะว่าฟิล์มประเภทนี้ต้องมีฉลากอะไร เหมือนเราซื้อเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้า
อื ม อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นแอร์เนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์
ค่ะ
เบอร์
เบอร์
ห้า
ห้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ห้า
นะครับอ่าในลักษณะก็จะเป็นลักษณะของ
เบอร์ห้าอย่างนี้
criteria ของการการแบ่ง
ครับ
อ
ประเภทสินค้า
ื
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาดูแลในเรื่องของการซื้อสินค้าของตัวผู้ใช้
มค่ะ อืม
นะทำให้เรามีความคือฟิล์มเนี่ยเราหยิบมาปุ๊บเราจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่ายี่ห้อนี้ดีไม่ดี
ถูกไม่รู้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ไม่รู้ด้วยว่า
เรา
ยี่ห้อเนี้ยอันเนี้ยรุ่นเนี้ยกรองแสงเท่าไหร่กัน
อ่า
ยูวี
ใช่
เท่าไหร่คลายความร้อนเท่าไหร่
เห็นไหมครับใช่ ที่ต่างเหมือนกันนะ
ตีต่างเลยตีต่าง <laughs> ตีต่างตีต่าง
<laughs> เหมือนกันนะเหมือนเราซื้อแอร์เราเราไปดูไปยืนดูโอ้โหแอร์มีเป็นสิบยี่ห้อเลยปุ๊บแล้วเราบอกยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ดีเรารู้ไหม
ครับ อืม ไม่รู้
ไม่รู้
เพราะเราไม่เคยเปิดใช้งาน
เราไม่ใช่ช่างแอร์เราไม่รู้ครับ
ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีฉลากว่าได้ approval จากสถาบันอะไรว่าไป
ใช่ อืม
เบอร์ห้าไหม
ที่รัฐบาลเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมา
อืม
อืม
ตัวฟิล์มก็เหมือนกัน
อืม
นะครับก็ก็ตอนนี้ก็ทางอาจารย์ก็เข้าไปร่วมอบรมด้วย
อืม
อืม
อ๋ออันนี้จะทำให้เราเหมือนกับผู้บริโภคก็จะเลือกได้ง่ายขึ้นว่าเอ้ยฟิล์มรุ่นเนี้ยสเปคแบบนี้
ใช่
ใช่
อะไรอย่างนี้เลย
ก็คือก็จะมี standard มาเลยว่าแต่ละฟิล์มเนี่ยถ้าเป็น standard แบบ A เนี่ยจะต้องมีค่าสะท้อนแสงเท่านี้
ครับ อ่า
ให้ ยู วีผ่านได้กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
นะครับราคาก็แล้วแต่ของแบรนด์
อืม
อ่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไป
นะแต่ว่ามาตรฐานเนี่ยเขาจะ set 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 ไว้ให้
อ๋อ
เป็นกลุ่มกลุ่มไว้
ฉะนั้น ผู้บริโภคอย่างเราก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องการเลือกสินค้าที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น
อืมก็ดีนะคะเราจะ
อ่า
นะ
ได้รู้แบบอย่างเงี้ยใช่
ถูกไหมอ่า
อยากได้สวยงามไหมอยากได้สวยงามแต่ไม่กันความร้อนหรือ
ใช่
อ่า
อยากได้กันความร้อนแต่ไม่ค่อยสวยงามอ่าก็เลือก
ใช่เพราะว่าเพราะว่าจุดจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยนะก็เรียกได้เรียกว่าจ่ายเงินคุ้มกับตัวสินค้าที่เราจะติดฟิล์ม
ครับ
เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าไอ้ฟิล์มที่เราซื้อเนี่ยได้แต่ฟังจากเซลล์
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นฉลากกำกับนั่นเอง
ผู้ขาย ใช่ใช่
การันตีว่ารุ่นนี้เป็นอย่างนี้
อืม
ใช่
อาจารย์ปกติผมจะเห็นแต่ฟิล์มฟิล์มทึบโอเคเข้าใจทุกคน
อืม
ค่ะ
จะคิดว่าฟิล์มทึบเนี่ยฟิล์มหนาๆดำๆจะกันความร้อนได้ดี
จริง
ฟิล์ม
อืม
ไหมคะ
ปันหลอดเนี่ยจะกันความร้อนได้ดี
อืม
แล้วฟิล์มใสมีไหมที่แบบใสแจ๋วเลยแต่แบบกันความร้อนได้
อ่ะฮะ
อ๋อมีมีมีนะครับแล้วก็ราคาแพง
เหรอคะ โอ้
ราคาแพง
ใช้ดำๆเหมือนเดิม
นะราคาแพงก็ก็เขาก็จะมีการเคลือบสารเคมี
ครับ
นะครับก็ป้องกันความร้อนแต่ว่าพวกรถที่จะใช้ฟิล์มเหล่านี้ก็เป็นรถราคาพรีเมียม
อืม
อืม
นะพวกราคาแพงไปนะก็
ครับ
แต่สงสัยทำไมเขาต้องใช้ฟิล์มใสด้วยอะคะ
อ่าให้รู้ว่าใครให้รู้ว่าใครอยู่ใครขับรถก็
<laughs>
ใช่
หรูขนาดนั้น
ใช่นะถ้าเกิดเรามีรถราคาแปดเก้าล้านนะครับเราก็อยากจะให้เห็นว่าเอ๊ะเราขับรถคันนี้นะอะไรประมาณนั้นนั่นคือมันก็เป็นหลักจิตวิทยาในการใน
แหม ครับ เฮ้ยเราเนี่ยเจ้าของรถเออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
การซื้อฟิล์มเหมือนกัน
ครับ
สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเป็นฟิล์มนิรภัย
ฟิล์มนิรภัย
ใช่
อันนี้แปะตู้เซฟอะฮะ
อันนั้นยันแล้วนะกบ เป็นยันแปะตู้เซฟเลยไม่ใช่ฟิล์ม
ยังไงยังไงฟิล์มนิรภัยยังไงครับอาจารย์
ค่ะ
ฟิล์มนิรภัยก็คือเป็นฟิล์มที่ที่เหมือนกับฟิล์มที่เราติดรถนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
นะติดรถยนต์เพียงแต่ว่ามันก็จะมีความเหนียว
อ๋
อ
นะตัวเคมี
อ
ืม
ของมันเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเหมือนพลาสติกบางๆที่เคลือบบนกระจก
ครับ
งั้นเวลาใครจะทุบกระจกเราหรือใครจะเข้ามาเอาของโดยการทุบกระจกเนี่ยเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ในเทคนิคต่าง
อือฮึ
คือทุบแล้วไม่แตก
ๆเออแตก
แต่แต่ใช้เวลา
ใช้เวลา
ใช้เวลา
อ๋อ
นะคือคือคงไม่มีนะคุณได้
อ๋อ
<laughs> กระจกเลยไม่แตกนะ
คือคืออย่าว่าแต่ฟิล์มเลยกระจกบานไหนทุบไม่แตกก็ยังหายากอยู่นะ
ใช่ใช่นะก็คือฟิล์มนิรภัยตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มที่ที่ผมว่าก็ไม่ได้เยอะเท่ากับประเภทแรกที่เราคุยกันนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อรถปุ๊บเนี่ยเซลล์ส่วนใหญ่ก็จะบอกเลยพี่แถมฟิล์มนะอ่า
ครับ อื ม
อ่าใช
อ่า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 
ก็ไล่ไล่ไปเลย
่
อ่าอ่า
ใช่ไหมแถมตั้งแต่ สองพัน สามพัน เจ็ดพัน
มีให้เลือก
หรือ หรือซื้อเองก็ราคาหมื่นกว่าบาทก็มี
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยแล้วฟิล์มตรงนั้นเนี่ยคุณภาพเป็นยังไง
ค่ะ
เออแล้วแล้วถามจริงไอ้ที่อาจารย์บอกคือเราไม่มีสิทธิ์
ใช่
อืม
รู้ใช่แล้วที่เขาแถมมามันดีไม่ดี
นะ
มันก็ดีในระดับราคานั้นน่ะ
นะก็จริงๆแล้วก็ตามตามเหตุปัจจัยนะคุณด้าก็คือเขาแถมมาก็ราคาไม่ได้สูงมากแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
เราต้องการอยากจะรู้จริงๆเนี่ยควรจะเลือกใช้ฟิล์มที่เป็นผู้จัดจำหน่ายที่ถูกต้อง
อืม
และก็มีชื่อเสียงพอสมควร
อ
อ่าเรียกได้ว่ามีแบรนด์นิด
ื
อ่า
นึง
ม
มีแบรนด์นิดหนึ่งนะเราก็เลือกใช้ได้
มีแบรนด์นิดนึง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าแบรนด์เหล่านั้นก็คงนำสินค้าที่มีคุณภาพเข้ามาขาย
อื
นะก็เชื่อถือได้นะ
ม ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวรถจะเป็นเตาอบซะ
เราด้วยแหละ
เอ้ยจริงจริงแต่ฟิล์มประหลอดส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็ก็สวยดี
อืม
นะครับแล้วก็กันมันกันความร้อนได้ได้ดีเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์สำหรับฟิล์มประหลอด
อ่า
จริงๆจริงๆการการใช้ทักษะในเรื่องการออกแบบในเรื่องของตัวฟิล์มเนี่ยหลักการมันง่ายนิดเดียวมีสองส่วนอย่างที่บอกมาแล้วก็คือการพยายามป้องกันไม่ให้รังสีหรืออุณหภูมิความร้อนด้านนอกเข้าไปด้านใน
ครับ
ค่ะ
อืม
หลักการที่สองก็คือนอกจากป้องกันไม่ให้มันเข้าไปแล้วเนี่ยยังสะท้อนกลับด้วย
อ๋
อ
ถูกไหมื
มค่ะ
อ
นั่นก็คือไอ้ตัวที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นสาวๆก็จะใช้พวกที่เขาเรียกว่าไฟไทเทเนียมนะครับมันก็จะสะท้อนตรงนี้ออก
เป็นไทเทเนียม อืม
แล้ว
แต่ถ้าเป็นฟิล์มรถยนต์ก็จะเป็นการเคลือบประหลอดทีนี้การเคลือบประหลอดเนี่ยอย่างที่บอกแล้วตัวมันเนี่ยมันเป็นลักษณะประหลอดนะสะท้อนฉะนั้นเนี่ยมันก็มีลักษณะความเข้ม
ครับ อืม
อืม
นะ
อืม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 
งั้นตัวนี้มันก็จะบอกเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราชอบรถเราสีนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ฟิล์มที่เป็นประหลอดตรงนี้มันอาจจะทำให้รถมันดูแปลกออกไป
อืม
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยต้องต้องเป็นไปตามกฎข้อกำหนดของทางรัฐบาลกำหนดด้วย
ทางทางมีกฎหมายกำหนดอย่างนี้
มีกฎหมายกำหนดด้วย
เรียกว่าไม่ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน
ไม่ได้เดือดร้อนชาวบ้านไม่ไหน
เวลา
ไม่ใช่หรอกมัน
ไปเดือดร้อนเราเองไปติดปุ๊บมองไม่เห็น
มัน ถ้ามันเป็นประหลอดแล้วมันจะแบบแสงมันจะไปกระทบรถคันอื่นป่ะคะ
ก็คือตามอาคารสูงเนี่ยเขาก็จะมีกฎเลยว่าจะต้องใช้ฟิล์มลักษณะไหนยังไงแล้วก็ห้ามสะท้อนคือฟิล์มตัวนี้มันสามารถที่จะสะท้อนแสง
ครับ อือฮึ
ค่ะ
หรือสิ่งแวดล้อมข้างๆตัวเนี่ยออกไปข้างนอกได้ฉะนั้น
ครับ
อืม
เนี่ยมันจะมี regulation กำหนดอยู่ของอาคารสูงอันนี้เราไม่พูด
มา
ค่ะ
แต่เราพูดเรื่องรถยนต์แต่รถยนต์เนี่ยฟิล์มสะท้อนก็คือเป็นหลักการอันที่สองที่จะเล่าให้ฟังเรื่องการ
อ่า
ครับ
ป้องกัน
อืม
ค่ะ
ว่าการความร้อนแล้วก็สะท้อนออก
สะท้อนกลับ
ตอนนี้การสะท้อนกลับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความหนาของตัวประหลอดที่เขา
อ๋
อ๋อ
ฉาบบนฟิล์ม
อค่ะ
บางหนาอะไรก็สุดแล้วแต่
คือประหลอดเนี่ยมันจะฉาบอยู่บนฟิล์มอีกทีนึง
ใช่ครับใช่แล้วก็จะ
ค่ะ
อ๋อ
มีการ coating ห นะทำให้ติดอยู่นาน
ครับ
อืม
เป็นปีๆแต่ว่าเนี่ยตัวนี้มันก็จะสะท้อนแสงตัวนี้ออกไปพอสะท้อนแสงออกไปปุ๊บมันก็ขึ้นอยู่กับว่าฉาบ หนาไหม
หนาไหม
บางไหมอะไรต่างๆพวกนี้
ถ้าหนาก็อาจจะไปเข้าตาชาวบ้านเขาบ้าง
อ่าซึ่งซึ่งถ้าหนาปุ๊บเนี่ย cost มันก็จะสูงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกระจก
<laughs> ครับ อืม
อ่าแต่ถ้าฉาบบางๆมันก็จะมีเห็นลักษณะเป็น see through
อ
อ่าเห็นืบ้าง
นะมองดูแล้วว่า
ม
เล็กๆอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้น แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะมีเอฟเฟกต์ต่อการมุมมองของเรา เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องมองกระจกข้างผ่าน
อืม ผ่านกระจกบานบาน
บานที่ติด
อ๋
หลัก
ฟิล์มถูก
อ
อืมนั่นน่ะสิ
ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ปุ๊บบางคนก็จะบอกตัดปัญหาเลยเจาะเป็นรูกลม
มีเยอะครับติดฟิล์มมาแล้วเจาะที่มองกระจกข้างเอา
มีเยอะมาก
อ่าเนี่ยตรงนั้นเนี่ยซึ่งอันนี้ก็
แสงก็จะเข้าตรงนั้นนะฮะ
นะคือคือแสงมันดีนะคือมันวิ่งมามันเห็นไอ้ตรงนั้นมีรูมันก็วิ่งเข้าไปอะไรนะมีด้วยนะก็รถรถกบแน่นอน
เออตรงนั้นว่างมันวิ่งเข้าเลย ไม่มี
<laughs> นะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องมาเลือกดูด้วยว่ากลางวันเราขับเป็นยังไง
ครับ
อ
อ๋
เห็นไหืม
ม
อ
แล้วก็กลางคืนขับเป็นยังไง
อืม
นะทีนี้เดี๋ยวกบไปจะถามอาจารย์ได้ว่าอาจารย์งั้นผมเวลาผมไปร้านฟิล์มเนี่ยผมก็ไปทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยใช่ไหม
ถูกกำลังจะถามเลย <laughs> รู้ทันตลอดอ่ะ
นะจริงๆแล้วคือไปไปแค่กลางวันก็พอ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ไปในห้องมืดๆอยู่ในอาคารของเขาแล้วเราก็ไปดูฟิล์มก็จะ
อ่า
อ๋อ
เห็น transparency ว่าเอ๊ะอย่างนี้โอเคไหม
อ๋อ
เรามองทะลุผ่านหรือเปล่าวิธีการเราก็จับแผ่นฟิล์มออกมาแต่ก็เป็นตัวฟิล์มนะพร้อมกระจกเสร็จปุ๊บเราก็เอามือไปลองดูนะในห้องมืดๆดูสมมติว่าสมมุติว่าบรรยากาศในห้องนี้เป็นกลางคืนเราก็ดูว่าเราเห็นมือเราไหมถ้าเราเห็น
ครับ ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ปุ๊บเนี่ยชัดไหมแค่นี้อ่าพอไหมถ้าพอปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าโอเคปุ๊บเราก็สามารถจะใช้ตัว
เขาเรียกเช็คระยะ อ่าอ่า เอาตัวนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ร้านเขาร้านติดฟิล์มจะทำอย่างเงี้ยเขาจะปิดไฟมืดมันจะเป็นห้องอย่างเงี้ยให้เราดู
นั้นได้ ใช่ใช่หรือบางครั้งเขาจะมีเป็นกล่องเลย
ครับ
อ่า
นะแล้วก็เอาแสงอินฟราเรดส่องปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เอามือไปลองดูว่า
อ่า อ่าเอามือเอามือเอามือไปสอดว่าร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ว่าโอเคไหมอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นผมว่าทุกที่เราก็ทำกัน
อืม
ใช่
นะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าพอเราติดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันใช้ได้อย่างที่เราไปทดลองหรือเปล่า
อ๋อ
นั่น
อันนี้
อาจารย์
น่ะสิ
สำคัญ
ค่ะแล้วฟิล์มรถกับฟิล์มอาคารเนี่ยมันคือตัวเดียวกันปะคะใช้ด้วยกันได้ไหม
เอาคนละตัว
คนละตัว
คนละตัวคนละตัว
แล้วใช้ด้วยกันได้ไหมอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็หยิบมาใช้บางคนจริงๆแล้วเนี่ยหลักทักษะของเขาเนี่ยฟิสิกส์เขาง่ายๆคือว่ารถเนี่ยเป็นวัตถุที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับมันจะโดนความร้อนเนี่ยทั้งซ้ายและขวาและหน้าและหลัง
ครับ อืม
อ่
อ๋อรอบรอ
ถูกไหมเวลาเราวิ่งรถ
า
บ
แต่ตัวอาคารเนี่ยมันเป็นอาคารที่อยู่กับที่พระอาทิตย์ขึ้นตำแหน่งเดียวเราเคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตามทิศทิศตะวันตกปะไม่
ค่ะ
มีบ้านด้าครับ
ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นทิศเดียวฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งในการวางหรือการใช้ฟิล์มเนี่ยเขาก็ต้องเลือกดู
อ๋
อ
ถูก
อก็จะมี
ืม
ไหมว่า
ฝั่งตะวันตกตะวันออกที่ต้องติดหนาหน่อยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่งั้นลักษณะการใช้ฟิล์มก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยของรถยนต์เนี่ยมันวิ่งมันจะโดนฝนโดนอะไรแต่ว่าตัวอาคารเนี่ยมันอยู่กับที่
อ๋อ
งั้น
อ๋อ
อืม
การใช้ product ที่ในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตลอดกับ product ที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่มัน fix อยู่กับที่เนี่ยมันก็จะเป็น product คนละตัวอยู่แล้ว
อ๋อแยกกันชัดเจนอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
นะครับอ่ะที่สำคัญบอกคุณผู้ชมเลยว่าอย่างที่อาจารย์เนตบอกเดี๋ยวนี้ฟิล์มเขาจะ คือแบ่งแยกแล้วก็คัดกรองแล้ว
ครับ
ว่าประเภทไหนเหมาะอยู่กับตำแหน่งไหน
ครับ
นะฮะมาตรฐานฟิล์มจะชัดขึ้น
อืม
ทำให้เราเลือกได้ง่ายขึ้น
อืม
อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าชอบแบบไหนและจะเลือกแบบไหน
ใช่ครับ
ค่ะ
จะเลือกให้ร้อนหรือจะเลือกให้เย็น
อืม
<laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะสุดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
ครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอกคร
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ Royal Motor Studio นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับอาจารย์นิ้งใน Magic in Garage ค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมกูรูฮวงจุ้ยปรัชญาเปิดฟ้าครับและติดตามผมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูรูเฟืองซุย ดอท เน็ต ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการติดฟิล์มนะครับให้ถูกหลักกับฮวงจุ้ยสีรถนั่นเองครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะทบทวนนิดนึงนะครับว่าพลังครับเบญจธาตุซึ่งมันมีห้าธาตุเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากธาตุดินทองน้ำไม้ไฟนะครับ รถสีขาวนะครับสีเงินนะครับสีทองนะครับถือว่าเป็นธาตุทองครับรถนะครับสีน้ำตาลนะครับสีเหลืองนะครับถือว่าเป็นธาตุดินรถสีดำสีน้ำเงินสีฟ้าถือว่าเป็นธาตุน้ำ และรถสีส้มสีแดงสีชมพูสีม่วงนะครับถือว่าเป็นธาตุไฟ และสุดท้ายนะครับรถที่มีลักษณะของสีเขียวทุกเฉดเนี่ย เราถือว่าเป็นธาตุไม้นั่นเองครับ การติดฟิล์มนะครับควรจะติดให้สอดคล้องนะครับกับลักษณะของสีของรถนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นรถสีขาวนะครับสีเงินสีทอง ควรจะติดฟิล์มที่มีลักษณะของสีดำ นะครับสีออกปลอดนิดๆนะฮะสีควันบุหรี่ นะครับ รถนะครับที่มีลักษณะของสีน้ำตาลสีเหลืองนะครับควรจะติดฟิล์มที่มีลักษณะของ สีน้ำเงินเข้ม นะครับ รถที่มีลักษณะของสีธาตุไฟสีส้มสีแดง นะครับสีม่วงนะฮะ สามารถนะครับติด ฟิล์มที่เป็นสีใสนะครับหรือฟิล์มที่มีลักษณะของส่วนผสมของสีแบบกราไฟต์ นะครับ รถสีนะครับที่เป็นลักษณะของสีธาตุไม้นะครับก็คือสีเขียวนะฮะ สามารถติดฟิล์มนะครับที่เป็นสีใสสีมืดนะครับและสีดำได้นะครับ สุดท้ายนะครับรถที่มีลักษณะสีนะครับของสีน้ำเงินสีดำนะฮะสามารถติดฟิล์มใสก็ได้นะครับติดฟิล์มมืดก็ได้นะฮะหรือติดฟิล์มที่เป็นน้ำเงินเข้มก็ยังได้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับฟิล์มที่ดีนะครับจะช่วยนะครับป้องกันเรานะครับจากโรคมะเร็งผิวหนังได้นะครับมีผลวิจัยออกมานะครับจากต่างประเทศนะครับทำการวิจัยว่า ลักษณะของโรคผิวหนังที่เกิดจากมะเร็งนะฮะ มีผลเกี่ยวเนื่องกับการขับรถโดยตรงนะครับ เขานำคนไข้นะครับแปดร้อยเก้าสิบแปดรายนะครับมาทำการวิจัยนะฮะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สองในสาม นะครับเกิดเป็นโรคมะเร็งผิวหนังนะครับซึ่งเกิดจากการที่ติดฟิล์มไม่ถูกต้องนั่นเองครับเอาละครับการติดฟิล์มรถนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยอย่างมากนะฮะ การที่เรานะครับอยากจะมีลักษณะของความเป็นส่วนตัวนะฮะไม่อยากให้คนภายนอกมองเห็นเราได้ง่ายนะฮะเรียกว่าเราควรจะต้องติดฟิล์มที่มีลักษณะเรียกว่า one way ลักษณะฟิล์มแบบนี้นะครับจะทำให้นะฮะคนข้างนอกไม่สามารถมองเห็นคนข้างในได้นะครับอยากจะแนะนำฟิล์มแบบ one way นี้นะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่ขับรถคนเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับและเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวรถด้วยนะฮะเอาละครับการติดฟิล์มให้ถูกต้องและถูกหลักนะครับช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตัวรถและทำให้เราสบายกายสบายใจได้นะครับ วันนี้นะครับผมกูรูฮวงจุ้ยปรัชญาเปิดฟ้านะครับขอลาไปก่อนนะครับติดตามผมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูรูเฟิงซุย ดอท เน็ต นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ